พร้อมนะ
อ่ะ
5 4 3 2
เมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนเราต้องทุ่มเทให้สุดพลังเหมือนกับนักวิ่งมาราธอนเราต้องไปให้ถึงเป้าหมายต่อให้ทางข้างหน้ามันจะขรุขระก็ตาม
ไป ไป เออดี
ต่อให้ขึ้นเขาลงเหว เราก็ต้องทุ่มเทเต็มที่เหมือนกับว่าวันนี้วันสุดท้ายของชีวิต เราต้องคว้าเป้าหมายอยู่ในมือเราให้ได้
ไอชินอย่าเป๋ตรงทางหน่อยไอชินตรงทางอย่าเป๋
เดี๋ยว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 
ไอชิน
ห้ามท้อห้ามถอยเราต้องสะกดจิตตัวเองว่าเราต้องทำได้
ไงเนี่ยไม่บอกเลย
เพราะปลายทางมีดอกไม้บานรออยู่เสมอ
สุดยอดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
วันพูดดีมากเลย
นี่ตะวันพูดดีมากเลยใช่ปะ
ดีมาก
โอเคถ้าสองคนว่าดีตะวันก็สบายใจละ
เออ